สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ดูวันนี้เสี่ยบอยจะพาไปไหนนี่
ฮะ
โอ้ พาไปกินเนื้อย่างกับสาวด้วยเปล่า
โอ้ ยับจะนะ
<laughs> นี่ครับ อย่าแต่งตัวอย่างหล่อครับดูโอ้โห นี่จะพาไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสี่ยบอยจะพาไปไหนนะครับ
ร้านไหนร้านไหน
เฮ้ยไปร้านเนื้อย่างแถวนี้แหละ
เดี๋ยว ใช่เหรอ
นั่นแหละไปร้านเนื้อย่างก่อนนะ
เนี่ย
ไปถ่ายปกคลิป นี่ครับโอ้โหท้องฟ้ายังสวยไหม เลย ว้าวดูครับท้องฟ้าสวยมากยามเย็นครับ นี่ก็เดี๋ยวไป ร้านเนื้อย่างครับนี่ เสี่ยบอยจะพาไปร้านเนื้อย่างวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ ชีวิตไม่ได้เรียบหรู <laughs> ขับแค่เรียบร้อย <laughs> อู้ฝนจะตกไหมเนาะ โอ้ตกอะไรทุกวันเนี่ย วันไหนจะถึงนี่ โอ้อีกไกลอยู่ครับกว่าจะถึงร้านเนื้อย่างของเรา กินกับสาวปอกับสาวอ้ำบ่
ยาก
ฮะ
ไม่รู้จัก
เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปกินเนื้อย่างครับแต่บอยว่าสาวปอสาวอ้ำครับ ตอนไหนจะถึงแล้วหิวแล้วนี่
ไม่ใช่แค่นี้รถเนี่ย
โอ้ระวังสี่แยก
ไม่ใช่แค่40เลยรถ
โอ้เดี๋ยววัยรุ่นก็ตีหรอกวัยรุ่นหมานะ
ทำไมยาย ใช่แล้ว
ไหน นี่เราที่เทใช่ไหมตรงนี้ ยังไม่เสร็จนะครับที่เรามาเทตรงนี้นะครับ
ยาย
อันนี้เขาบ่นแล้วมั้งเอาเงินไป 3,000
ทิ้งมามั้ง แต่มันก็แต่มันยังไม่
ฮะ
3,000ก็ไม่ครบนะ
3,000นั่นแหละยังไม่ครบ
ก็ วิ่ง280อะ280ก็ เว้ย10 เที่ยวก็2,800แล้ว
นั่นแหละ
มันเกินแล้วมันเกินเงินแล้ว
เออแล้วไปดูร้านเนื้อย่างหน่อย สาวมาถึงยัง
ยังไม่มา
ยังไม่มาหรอ โอ้ยนานเถอะ นัดไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วไม่เห็นมา
ขี่รถช้าจังเลย
ขี่รถช้า
โอ้
เครื่องบินหรือเปล่า เกือบถึงแล้วไปร้านไหนเนี่ย ร้านไหนเนาะ โอ้ร้านไหนเด็ดครับร้านไหนเด็ด <laughs> ร้านไหนเด็ด ชะลอหน้าร้าน อันนี้ปั๊มน้ำมันล้างแล้วนี่ อันนี้ก็ร้านเนื้อย่างเอ้ยยังไม่เคยไปกินร้านนี้เลยวะ ฮะ ไปถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวถ่ายแบบชะลอชะลอหน่อย รถเยอะมากครับ
เอามาไม่ทันเลย
โอ้อะไร
โทรไปเมื่อกี้
เออ ชะลอชะลอ ไปเลยไปเลย ยังไม่เห็นผู้สาวมาเลยครับโอ้โห สงสัยขับรถ20มั้งเนาะ
20แล้วมั้ย
เออ โอ้บรรยากาศบ้านกวดยามเย็นครับ เสี่ยบอยจะพาไปไหนแล้วนี่ โอ้ยเสี่ยบอยเอากันนี้ไหม
อ๋อ
<laughs>
115
โอ้
นี่ร้านก็ มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ไป หาทำคลิปตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
ไปหาทำคลิปดีกว่า
ทำคลิปที่ไหน
แถวนี้เลย
โอ้ ทำคลิปเดี๋ยวนี้ โอ้ขับวนไปวนมาอยู่นี่เลยอ๋อรถเก๋งรถเก๋ง ไปยาวไปยาวไป โอ้ โอ้รถแรงครับ <laughs> น้ำมันเต็มถังเลยนี่ เดี๋ยวน้ำมันแซมวิ่งหมดนะ ยืมรถแซมวิ่งมาครับ เสี่ยบอยอย่าพาผมคว่ำนะ ฮะ ยัง5 นาทีเอง เอานู่นไงคุย ไปแล้ว
โอ้มาซิ่งกันแล้ว
โอ้ เจอช็อตเด็ดพอดีเลยครับ เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปทำธุระแป๊บนึงครับ
โอ้แวะกดเงินเหรอโอ้ กดเงินครับ
มีอะไรนี่เนี่ย
จอดก็ไม่จอดเข้าไปข้างใน เสี่ยบอยแวะกดเงินร้านค้าครับ <coughs> โอ้วันนี้จะได้กินเนื้อย่างไหมเนี่ยโอ้สงสัยจะไม่ได้กินนะครับ คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ละโอ้400,000เนาะ49,000 <coughs> โอ้เหมือนฝนจะตกเลยคืนนี้ สงสัยต้องเอารถดำไปบ้านครูโบซะแล้ว <laughs> ยา อันนี้ก็เทศบาลนะครับบ้านกวด เดี๋ยวบอยไปกดเงินเดี๋ยว ลื่นเวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงแล้วนะครับ บรรยากาศ จะได้กินไหมเนื้อย่างนี่ เห็นเสี่ยบอยบอกว่าจะพาไปกินเนื้อย่างสาว กับสาวปอกับอะไรนะกับสาวอ้ำโอ้ เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกิน นี่พามาร้านค้าครับ <coughs> นี่อยู่เขตนิคม เทศบาลนิคม แต่ผมว่าบ้านกวดมันก็ใหญ่อยู่นะแต่แค่ว่า บ้านกวดมันก็เจริญอยู่แต่แค่ว่า มันไม่ได้อยู่แบบติดกันแบบ มันอยู่ห่างกันนะ โบก็ทำงานอยู่นี่นะ ไม่รู้ว่ากลับบ้านหรือยังแต่แชทถามบอกว่ากำลังกลับ ไม่รู้ว่าถึงบ้านยังกลับบ้านค่ำทุกวันเลย โอ้ เสียบอยนานจัดกล้องผมก็สต็อปไม่ได้นะผมไม่อยากไปต่อ นี่เรายืมรถแซมวิ่งมาแซมวิ่งเป็น นายทุนนะยืมรถ <coughs> นานจัด โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับนี่คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านเนื้อย่างกันเลยนะครับ